สับปะรดยามาเสาร์นี่ก็บห่างตื่นตะนอนนะนะทา้งสก,ก๊อตตกลัมก็เพื่อนกันยังทันตื่นวันนี้ก็บหางตื่นตะนอนแล้วจะน้อยห่ากับปลายามัมนตุ่มไปเย็นนะนะยามม้อเอาเสริมข,ขึ้นนี่ก็ มืดนละเชื่อมคืนนี่ไต่ไผ่เชื่อมมงกะ่ะเชื่อกลัวค่ะกลัวก็ได้ตุ้มเย็นก็ได้นะวันนี้ฮะก็พบพบกันคือเก้านะอยู่ไหอยู่โสดเฮาคือเก้ามันกาซีมาลมหาพยายามนะฮะพิงไผ่จะน้อยฮะก็พยายามนะมะนันหนาวมือคืนนี้มาอุ้ยน้ำหมดต้งแห้งนี่คืนนะเท่ากล้ทช้ำลิ้นโลกคืนนี้โอ้ิคูณมนันหนาว นี่ก็บอยู่นนอนนะนะมาก็นอนรูนงอดอยู่นอนเพ่งไผ่นอนตามพ,มาพุมไม้พุ่มตะนี่แหละมันมอมมีเทกนะมาอยู่นนอนเลาวกัโอ้ทางก็กำก,กนนนันนอนอยู่พูดนะกลางพยางแล้วกำเป็นกะนอนเปนะ หนาวจะต้องไปปีไฟอุ่นกี้ก่อนการต้มเย็นหนาหนกของแิเซยนกมาสากับก๊อกก๊อกลุก พยายามมองเป็นนอนใช่ไหมพี่น้องพี่กะนะกับเพ็นนอนนี่หนาวน,น,นนะี่นอน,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 อนก็ดีโลดความหนาวเพ็นนะโอ้ตะกบเป็น,น,ปน,ปนได้พาต์ตโตเป็นมหมมัศจรรย์ thoả cam với mình nào đêm nón này nhảm xao cả nó mà to hang đây mà nói mà nói ตอกกระเลกก่อนนะนพิ้นที่มัน้อยพิน้นไปได้เลียนผุดเลีนเชี่ยวกละหมามันน้อยนะโอ้ยำน้ำเจ้าละไปหานยำตุ้มเย็นเขนะานะถ้าก็เป็นไปก่อนเลย นกง้อ,องเซลน้ำโมกตกแห้งนะนี่น้ำโมกนะความแห้งของมันมาหดบอลยามมองนะ Cái <laughs> giảm thử nó phụt phụt dù Thôi con <laughs> <laughs> có xa lạm ra Ô...pít nó qua nãy cầm nè Cô lộn Chơi chút là Chơi không có phí thai Ừ Mày không sợ mấy mét đâu เพาะตะขาบฉลาดอยู่ปากอ่ะโอ้มันนี่เต็กเตืลายกระวานนี่เออลายกระวานนี่มันนะนี่นะกระวานเนี่ยลายมันนี่มีเพชรวานนี่เอากันเอากันย่างปลายามันตุบเยะน็นเขานะเขาก็ยามมอง không? Mà này này. Thích thằng thứ quá Ô, thử đây. Ừ, thử Một Mà เล่นเป็นไปเจ้าเป็นนะถือบ่หลังนี่พอแล้วเอตาโมงนะงูอ่านมุนไม่นะลูกน้ำติงูงนี่นะอ,อโอ้เม็ดเลยโอ,โอ,โอ้มุนเมตาโมงนะนี่แหละมากินเชือกขงเก้านี่กัน โอ้มืนเ,นเนอนี้เป็นโหเป็นชกมาฮันมองอยู่ดอกวานนี้มองมุนไม่ละวานนี่นะมินิโฮมชกมาฮันกอลเป็นเจ้าเปนชนนะกอลมันจมลงจมลงถึงน้ำเลยผมบ่มเทือดอกพงกอดกอล่ะอืมหูถือมองอ้ปลากระลายเด้อพงอันนะฮะลายกระวานนี่ไม่นี่กลาง ก็ไปยามเด็มากินปลาเล้วมองมุนกระพันมองเนี่ยโอ้มืาอนี้มายุบมองดอกมือนี้อืมเออตัวใหญ่ทิมเึกมั้อ่าทิมเนาะอ่าโมเมนต์บ่สมเมนต์เนาะเออทิมแล้วอืมต้องห่วงตัวลายมือนี้ก็ไม่ก็บม่ไอเด็สิลงอยู่ดีข่าวฉลานอยู่ป่านะ Bin chuông nhung thư nè bạc liền thư mong cọc hào yêu lùm nga mẹ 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 ở mẹ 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 Ngong komany ine. วันนี้เขาบกัดยางเมื่อบอดเขาอยู่นะบ้อนตะกำกับเมื่อก่อนแหละทางตะกั่ำกับ mình nâng cao cao hàm của má nhá nhám gấp bắt lém hoi hoi mà nhắm mà อยาล่เลยนะอีกาตองดันเื่อเาเดียวอกไม่ตัวใหญเตอดีนะอออไปแล้วเอาซำวานนี่วานใหญ่วานนี่ ไปเองนะออไปเด้บ้านนี่พยายามกรนะเด็กนังพยายากับมันนี่คะ ฮะมข่าวขาวบนป่าเล่าเนี่ยไปายมามกลับไปงา อืมมันก็ได <Jamie, always S 1> ้ามำโตนะหนูพายามกักบนปาดมันยักทีดนี่ไปมันหกอืมถืออีแล้วบอมอืมหนูเฟื่อนหนูตะขภา เาีาเขาโล่เมอบอท่าเขานะเขาประจามครับ1เม็ดดีเล่น,นี้โต้2 <c oughs> โต้มีฮัมม <c oughs> Anh tôi nói nhiều nhất môn hãy hm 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 tổ hm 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 กิวโรลดปาแล้วันกิวทีสิบุตรลูและแบ้านสิบุกกิ้วละบ้านเมื่อวานบุตทัดเมื่วานเนาะเมื่อนี้โยกินปลาโยกิว้วชกข้าหมอมองี่อุดจังของตอนค่อยแก้งเงินเจ้ากระอัตตี้บอกภาวนาคน,น <โ>อมองใส่บฮอดเดือนจำพี่น้องเลยอมองผลนมองมันอ่อนป้าติดดีมองไลเอาเซอ่์อ เนื้อลาไหนะปลาเท่าปลถึงถมันก็นอยู่โลดอ,นนอันนี้มันอันนี้เป็นสั้นนึงเนี่ยตัวน,นี้อีกมันเป็นสั้นนึ่งหางนี้อีกมันเป็นอีกสั้นนึงเนี่ยมันเป็นสามสั้นสามสั้นนีป่ปลาน้อยปลาใหญ่ถึงได้หมด ออโอ้ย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 มันไปตั้งหน้ามันนะละลายเลยุยมาไลไปลวงพอนี่แค่บนอยู่ในโลดไลๆเข้าเก็บมาเลยลวงพอ ไลฟของพูดละไลฟ์พูละพูดนี่คือบนดอ,อนนอนี่โรธอ,อยู่บนอยู่บนหนอนเนี่ยมาไลฟ์พอดฮ้าปิดป่ามองยุ่มมาไล่นะหฮาร่างพอดไม่หมด้เป็นหก,กนล่าเป็นปลาหญ้าคไขยโอนน้ำเป็นหกนี่เขาก็มาจะอยู่กินนะจะกินปลานนะมันเนี่ย ปลามองข้ากับปิดลแล้วละก็ได้ไรเตอบชั่มพวกกินนะนี่าน่านำมาคิดเฮละมาะไรของพอกกับ่ได้คำพูกมันได้ละจังจกกีนูนะเขาทันชุกอยูอ่ลืมมาเขาลืมมากมาเซานี่ลืมมากเขลืมกินเช่โวไม่ลืมมาก จังกะจีนูนะเขาทันชุกอยู่ลืมมาเขาลืมมากมาเซาเนี่ลืมมากเลืมกินเช่โวไม่ลืมมาก ตีนูก่อนะเนี่ยกินกันนะครับซุกก่อนนอกน้อยยูไปเปยแล่น พผมึงใหญ่นึ่งเล่นชอัดเฉวัดมาโยบมาไล่ดอูยังไงได้ผลมาดูเนอะมานี่มันกอไม้นี่ฝ่ายเขามันเปดนี่โอยเอาได้มาดูใครชอบก็มาเออมามาไล่มันเขาหูไว้ท่ไล่ยำนี่เลยมันคือได้ใหญ่ยำผลได้ วันไหล่ฮันหวนนัวนี่นั่นตัวนี้ละเออยัางตัวเก้านี่เลยง่ายดย้วยผลชับบีเค้เนี่นไม่ลุยไม่เชี่ยวเข้ามันเลยมึงลิฟเ์ขอปัญญาเราทางทอดนี่คันทเข้า,าบวกลมจัดมันละห้เาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ะละระวังแต่แนวเดียวนเออม,มาจากในใินไก่มันกินบ่ไร้ายแต่มันคบตาย อยู่ไล่มาอยู่นี่และมันมีชุบมันทั้งกินน้อเนาะมันจะจ่อผเออมานี่มาไล่ดูแล้วมันมันห่างแด้มากระไดมามาไล่โอ๊ยยังได้ยังพอนเนี่ยมันมาดูนี่ Rồi với cơ chơi chơi. Khô cơm mai. Càng coi khoan khoan Nhưng cho đi. โขกขมายเหินไม้ก่อนนะเป็นอว่าต่ำไม่แล้วน่าจะแก,กงใช่ปะเย็นนะโขกไม้นะมาหากมาต่ำถ้าพบกระต่ำเลยต่างขมาย บจีนู่งตะกบกัดตำขมายตำจังกัดสีแกงปลาเย็นนะเชืเ่อไหมแกงเอาเหมือนนี้กินต้มร้ายลาย,ลายมือเลยกินต้มได้เลยกินต้มวันนี้เป็นนิ่งุ่กินเลย กเอใส่ครีมหนจีก่อนอาดดนยากกินหนูตะกรอบไหยนะเพ่นบอกกินปลาเย็นเก็ดาาปลาเย็นสิขมา มันเสกไม่ก่อนเออมันพดยังชุกเลยวะพ,ด,พดได้ได้พดเลยอเอออ๋อมันจะชุกคุณกระบอกวันแรกเจอเละขามายอโอแล็ก,กมันแด้งตุ้งเลยผิดมากลนน้ำมันยังไหลเกี่ยวจนนำ้ำบกผมจะมันซุกคุณแหละเริ่มเป,เปย์ก่อน ใส่ข้าวโพดนิดหน่อยขวดของ้างๆเป็นดิเซปนะแกประเย็นนะครับใส้ข้าวไม้ใส้ข้าวข้าใบพักม,มาคนละสูตรแล้วครับน้องนี่คนเกิด50ปีปลานะตีปานะ่าเนี่ยอนะ้อมปเยนะ็นเนี่ยเม้นอ้อมป่น <laughs> <laughs> จำเด็กป็ป่นนั่นมุนแล้ว เอาน้ามาคบอบเอามาปีกมาปันอมเอ็นกับเป็นมนันนี้มันเหนียวนี่มันเหนียวและออม, <c oughs> อมจำได้ก็หุงเข้าแล้วนี่ไปกินก่อนเรัก,กับปีงปลากินนะแ้วก็บปีงหนู ไม่อ,อ่อนพูดละสิงปางะแกหางคืงนมากินอ้อยจะปีนกับ กิข้าวกินตอกกับตะกรบตะกรบก็กินปลาเย็นกินหนงกินข้าวกับกินปลาจัาก็กินอ้อมไปเย็นเป็น งโง่แน่ตีนเ่เนี่ย,รยครับตีนกับตีนกระดูกเนาะกระดูกเพี้นแล้ว <c oughs> ระดกับปิงนูฉากนูได้เลย <c oughs> ตะกบมหาเขิงนะ <c oughs> อันนี้กระตีงเข้าเอ็ดนั่น ตั้งมันเป็นเต่งแต่ก่อนกินก็มาบันีึกิพคน์ละวันตัวนังเดี๋ยวอันกินเนี่ยเดี๋ยวบัดนั้นกินข้าวกับคักนะมันเนี่ยข้าวน้ากันเด้อข้าวเที่ยงเที่ยงกะโอ้ยตะเวนขำละข้าวขำมีแรงเมาเวีย มานข้ากันผมเนข้าวชงเคยแหละ cái gì mà có, cái gì nó bỏ? Kén, kén mà nó mình mới chụp cặp. này. ก็กลนน้ำแล้วเ,เก็บให้กับความเมื่อบ้านนะมนันเนี่ต่อปกติรถอืมแต่กบเลับกินน้ำเงาเลย